สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเบียร์ได้อยู่วัดเขาน้อย อำเภอปลวกแดงนะครับ ช่วงเช้าก็มีกิจกรรมรำวงย้อนยุค ก็มีกิจกรรมเป่าลูกโป่งวิบากครับ จากนั้นก็ กิจกรรมถัดไปก็ แต่งสวยครับ แต่งสวย
ป้อนกล้วย ป้อนกล้วยก่อน ป้อนกล้วยก่อน อย่ามือจับ อย่าจับ ให้เขาป้อนเอง อย่ามือ ใช้มือ ใช้มือไม่ได้นะ เฮ้ย เปิด ไม่ได้ อย่าเปิด
แต่งสวยกันครับ
เออ ทาแป้งก่อน ทาแป้งก่อน
ยัดไปเลย ยัด
ทาแป้งก่อน
ยัดเข้าปากเลย
ทาแป้งก่อน เออ
ยัดไปเลย ยัดไปเลย
เฮ้ย ไปกันเว้ย ทาแป้งนะ โอ้ย เออ ทาแป้ง เออ ทาแป้งครับ ทาแป้ง โอ้โห ลงทุน พอยัง
กิจกรรมแต่งสวยเสร็จก็มามอเตอร์ครอสนะครับ แล้วมีบางกิจกรรมนะครับ ที่บ่าวเบียร์ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไม่ทัน เสร็จกิจกรรมมอเตอร์ครอสเสร็จแล้วก็ที่รับรางวัล รับรางวัลกลองทรายนะครับ ประกวดกลองทราย ครับ นี่ครับ ชมพิธีรับประกวดกลองทรายครับ รางวัลที่ 1 2 3 ครับ
เอามอง ไม่มองกล้อง
เอาใหม่ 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 มองกล้องใหม่ มองกล้อง ส่งมอบใหม่ มอบใหม่
หน้าแบบเนี้ยนะ โอ้โห หน้า
จากนั้นก็ บ่าวเบียร์ก็สรงน้ำพระครับ
เนี่ย ยกขันไปดิ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่มาร่วมบุญ มาร่วมงานบุญสรงน้ำพระทุกท่านด้วยนะครับ
เป็นตากล้องเลยนะ
ตากล้องใครอ่ะ อ๋อ สาธุ สาธุ ไลฟ์สด ไลฟ์สด
เบียร์สรงน้ำพระนะครับ
ช่วยกันดิ
ครับ